จริงๆแล้ว ระบบน้ำที่เราใช้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราใช้จากบริษัทเนเจอร์ฟิล์มนะ เป็นระบบน้ำที่เรียกว่านำเข้าจากอิสราเอลนะคะ ทีนี้การให้น้ำเนี่ยค่ะ มันจะมีอยู่2ระบบ ก็คือ manual ธรรมดา ก็คือสั่งจากเครื่องตรงปั๊มนะคะ ที่เราเดินผ่านตรงเครื่องจักรมานะคะ มันจะมีปั๊มน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ กับสั่งผ่าน ฟังก์ชันปฏิบัติการในโทรศัพท์นะคะ แต่อีตัวสั่งผ่านโทรศัพท์เนี่ย จะบอกว่ามันไม่เหมาะสมกับในเขตบ้านเรานะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันจะต้องเสถียรทั้ง3ตัว ก็คือ1คลื่นโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ2ชิปที่อยู่ตรง head control นั่นนะคะ มันจะมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีชิป control ปฏิบัติการอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ตัวคำสั่งจากปั๊ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ อีกตัวที่มีปัญหามากที่สุดคือตรงนั้น ถ้าถามว่า เราจะแนะนำยังไง อันนี้คือไม่แนะนำให้ใช้ระบบนี้นะคะ ซึ่งถามว่าหนึ่งอะแพง <laughs> แพงมากนะคะสองมันไม่ค่อยเสถียรนะคะค่าก็อย่างที่พี่บอกเลยเมื่อกี้ คือถ้าไม่มีแดดอะสั่งไม่ได้เลยนะ ต่อให้มันร้อนแต่มันครึ้มอะมีเมฆมากเงี้ยก็สั่งไม่ได้ เพราะนั้นมันก็จะเหมือนกับ แผงโซลาร์เซลล์ที่รับเฉพาะแสงแดด <laughs> มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ ทางที่ดีก็คือ manual ธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็คือในนี้นะคะจะมีระบบการให้น้ำอยู่ทั้งหมดคือสามอย่างนะคะ ก็คือ ตัวของระบบน้ำหยดนะคะ น้ำหยดเนี่ยก็จะมีการใช้อยู่2รูปแบบนะคะ ก็คือแบบของ drip line กับ streamline นะคะ drip line ก็คือชดเชยแรงดัน ก็คือนั่นค่ะ ตัวชดเชยแรงดันที่เราใช้เนี่ยค่ะ ระยะไกลสุดได้ที่200เมตรนะคะ ก็คือน้ำจะไปถึง200เมตรแล้วมันจะปล่อยพร้อมกัน แต่ถ้าตัว streamline ก็คือหยดตั้งแต่รูแรกเลยค่ะ กว่าจะถึงรูสุดท้ายก็ส่วนมากจะไม่ค่อยได้
อืม
แต่ตัวนั้นอ่ะ เราจะใช้กับแปลงระยะสั้น แต่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากในนี้ค่ะ ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือ drip line นะคะ drip line เนี่ยจะจ่ายน้ำอยู่ที่40 ลิตรต่อชั่วโมงต่อหัวจ่าย ต่อหนึ่งหยดอะค่ะ ต่อตัวที่หยดอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็การสั่งการเนี่ยที่นี่เขาจะใช้การปลูกตาม shift เขาจะแบ่ง shift การให้น้ำหนึ่ง shift เนี่ยค่ะ จะครอบคลุมพื้นที่อยู่ประมาณ 35-40 ไร่ นะคะ นั่นหมายความว่า 35-40 ไร่เนี้ย ถ้าปลูกเสร็จปุ๊บ ก็จะให้น้ำได้พร้อมกันเลย แล้วก็คือสั่งครั้งเดียวนะคะ การให้น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ ครั้งแรกก็ประมาณ 8 ชั่วโมงเลยค่ะ 8 ชั่วโมงต่อการให้น้ำหนึ่งครั้งแรกแล้วกัน แต่ครั้งต่อไปก็ไม่เกิน 4 ชั่วโมงนะคะทำไมต้องบอกขนาดนั้น เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าดินเราเนี่ย ดินใน Koh-Kae เองนะคะ มีทุกประเภทเลย ที่อยากได้ และไม่อยากได้ <laughs> มีทั้งดินที่มันเป็นดินโทรมดินโทรมอะค่ะที่ต้องให้ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นการให้น้ำมันก็จะแตกต่างกันไป ตรงที่เราเห็นเนี่ยประมาณ 80 ไร่ก็คือจะให้น้ำทางน้ำหยดนะคะ ตรงฝั่งนั้น ที่เป็นหัวโผล่ขึ้นมานะคะสีดำๆอันนั้นจะเป็นให้น้ำแบบระบบสปริงเกอร์ นะคะ สปริงเกอร์เป็นหัวผีเสื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตัวนี้จะให้น้ำ น่าจะประมาณ ไล่เลี่ยไม่ไล่เลี่ยกันสิกับอันนี้กับน้ำหยด
ปริมาณน้ำเยอะกว่า
ปริมาณน้ำจะเยอะกว่า 1.25 เท่า ไม่ได้เยอะแบบทวีคูณนะคะ แต่จะเยอะมากกว่าแค่ 1.25 เท่า ปริมาณการให้น้ำแต่ว่าเราเซตได้แค่ 10 ไร่ ที่มันเหมาะสมนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ต้องบอกก่อนว่าเราเองอ่ะ ที่ผ่านมานะคะทุกท่านจะเห็น เขาเรียกไงสระเนาะใหญ่ๆ ตรงนั้นนะคะ11 ไร่ เฉพาะตัวสระ ความลึกสุดอยู่ที่ 10 เมตร แต่เราอยู่เหนือทิศเหนือของอ่างเก็บน้ำใหญ่ข้างล่าง
อืม
น้ำเรามันไม่เก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นการให้น้ำการปลูกถั่วของเรามันจะไม่สามารถทำแบบเต็มพื้นที่ได้ในครั้งเดียว นะคะ มันก็เลยออกมาเป็นทิศทางการเอ้ย จะคำนวณยังไงให้พื้นที่ที่เราต้องการในระบบสปริงเกอร์เนี่ยค่ะ สามารถ เขาเรียกไงถัวเฉลี่ยกับพื้นที่น้ำหยดแล้วมีปริมาณน้ำที่เพียงพอได้ มันก็เลยออกมาเป็นน้ำหยดมันได้มากแค่10 ไร่นะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเกษตรกรเราไม่แนะนำระบบน้ำหยดนะคะ เราจะไม่แนะนำระบบน้ำหยดเลย แล้วก็ระบบที่3ก็คือการให้น้ำตามร่อง จริงๆให้น้ำตามร่องอ่ะ เรามีแค่ไม่กี่ไร่เองนะคะ 4-5 ไร่ แต่สิ่งโจทย์เดียวที่เราจะหาคือให้น้ำตามร่องยังไงให้ปริมาณให้ขนาดร่องน้ำเล็กที่สุด อันนี้คือโจทย์เดียวที่เราได้รับในการแก้ไขเรื่องของการให้น้ำนะคะ ให้ยังไงให้ร่องน้ำเล็กที่สุด โอ้ ปิดจมูกนะคะ
<laughs>
มันก็เลยส่วนมากจะยังอยู่ในขั้นตอนงานวิจัยค่ะ แล้วก็เป็นการทำปลูกหลังนาเหมือนกันกับเกษตรกรเนี่ยนะคะที่เกษตรกรปลูกข้างนอก เราก็ปลูกข้างในเหมือนกันนะคะ เป็นวิธีการเดียวกัน ปุ๋ยใช้สูตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราจะใช้วิธีการทดสอบในนี้ค่ะ ให้ได้3ฤดูกาลก่อน เราถึงจะออกไปให้ข้อมูลนั้นกับเกษตรกรข้างนอกนะคะ ในพื้นที่ที่เหมาะสมกัน เหมาะสมกับเรา โดยคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปทุกท่านไปถ่ายรูปแล้วก็จะได้ไปรับประทานอาหาร
ถามนิดนึง
ถามได้ค่ะ ตอบได้บนนอกบัตรเนี่ย
<laughs> ถามนิดนึงว่าแบบค่าความคุ้มค่าในการให้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ในระดับเกษตรกรรายย่อยเนี่ย มันคุ้มไหมถ้าเราประเมินแล้ว
ถ้าเราจะให้ในระบบน้ำพวกนี้ใช่ไหมคะพี่
ที่เราประเมินระบบต่าง
จริงๆ ถ้าหนูมองว่ามันไม่คุ้ม
ๆไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่ะ
ถึงโกแก่ทำเองคุ้มไหม
ไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มไม่คุ้มนะคะ แต่ว่าสามารถเป็นโนว์ฮาวได้
อืม อืมอืม
ว่ามันควรที่จะไปในทิศทางแบบไหนมากกว่า
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
คือถ้าเราทำแล้วเราไม่คุ้มเราก็จะบอกเลยค่ะว่าเราไม่คุ้ม ถ้าถามว่าเอ้ยแล้วทำมาเนี่ยสนนราคาระบบน้ำเท่าไหร่ เอาตรงๆเลยนะคะแบบไม่โกหกเลย ระบบน้ำเรา10 กว่าล้าน
อืม
เฉพาะระบบแต่ใช้ไม่ได้ <laughs> เซลล์เขาปากหวานมากเลยพี่
ท่อจากโน่นมาเลยใช่ไหม
ฝังเลยค่ะพี่แนวเสาไฟฝั่งนั้นค่ะ
อืม
เราจะฝังท่อข้างล่างนะคะ เป็นท่อเหล็กใหญ่ๆ ท่อเหล็กใหญ่ๆเลยค่ะ เหมือนที่ขึ้นหัวแปลงสีส้มๆอะค่ะ จะมาลักษณะแบบนั้นเลย
ถาม
ค่ะ
แล้วมันไม่คุ้มเนาะแต่มีเกษตรกรข้างนอกทำไหมคะที่เอาใช้ระบบน้ำ
มีค่ะ มีค่ะ เกษตรกรส่วนมากที่เลือกใช้ระบบที่เป็นระบบน้ำหยดระบบสปริงเกอร์เหมือนกันเนี่ยคือ ต้องยอมรับว่า เขาก็เป็นนักทดลองเหมือนกันนะคะ อยากเรียนรู้ด้วยตนเองมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอได้ทำแล้ว ถามว่าหลังจากลองอ่ะ แล้วยังทำต่อเนื่องไหมอ่ะแทบจะไม่มีเลยค่ะ แต่จะโยกไปใช้กับตัวอื่นมากกว่า
เอาน้ำไปใช้กับพืชที่แพงกว่า
ใช่ค่ะมะพร้าว อินทผลัมปาล์มอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะจะแต่ถ้ากับถั่วอย่างเงี้ย ข้อเสียของเขานะคะ ต้องยอมรับว่าหนึ่งอ่ะเราอายุสั้น พอเราอายุสั้นอ่ะการเก็บเข้าเก็บออกอ่ะมันต้องทำบ่อย
อืม
เกษตรกรเขาก็รู้สึกว่าเออมันยากเนาะ
อืม
มันยากเกินไปอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าค่ะพี่
ตัวนี้สายดำนี่ ลากมานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ใช่ปกติอะค่ะ มันจะวางสาย headline อยู่ฝั่งนี้นะคะ
อันนี้
วาง
ให้ถึงอายุเท่าไหร่อะ
ตัว